พลังบวรจังหวัดอุตรดิตถ์น้ำใจคนไทยไม่ทิ้งกันช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย วันพุธที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีคณะสงฆ์จังหวัดอุตรดิตถ์นำโดยพระราชวชิรากรเจ้าคณะจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์ซึ่งนำโดยนายสุรพันธ์เจริญทรัพย์วัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์และชุมชนคุณธรรมวัดดอยท่าเสาจัดกิจกรรมจิตอาสานำพลังบวรรวบรวมสิ่งของเครื่องใช้และข้าวสารอาหารแห้งไปสร้างกำลังใจและมอบให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอน้ำปาดและอำเภอฟากท่าจำนวน หก จุดโดยมีวัดในพื้นที่เป็นศูนย์กลางในการแจกจ่ายสิ่งของต่างๆประกอบด้วยพื้นที่อำเภอน้ำปาดสี่วัดได้แก่วัดลานชุมวัดปากห้วยแค วัดนาน้ำพายและวัดโพนล้องและในพื้นที่อำเภอฟากท่าสองวัดได้แก่วัดโพชัยและวัดกกต้องทั้งนี้วัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าการจัดกิจกรรมจิตอาสาดังกล่าวเป็นการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงวัฒนธรรมในการนำอัตลักษณ์ความมีน้ำใจของคนไทยช่วยเหลือซึ่งกันและกันและการช่วยเหลือเครือข่ายด้านศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมเมื่อประสบอุทกภัยรวมทั้งเป็นงานสาธารณสงเคราะห์ของคณะสงฆ์อีกประการหนึ่งด้วยซึ่งทำให้พระเณรและประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้เกิดกำลังใจและความปลาบปลื้มปิติพร้อมดำเนินชีวิตและต่อสู้กับสถานการณ์หลังประสบอุทกภัยได้ต่อไป